ครับร้านนี้ขายดีมากนะครับขายดีเลยละก้างนะฮะเนี่ย เขาล็อกเขาล็อกก้างให้ด้วยนะครับเนี่ยเนื้อล้วนๆนะครับ กล่องละห้าสิบบาทนะครับผม ถ้าข้าวปลาแกะบวกไข่ต้มสามสิบบาทแล้วไงนะครับเนี่ย ตามราคาเลยนะครับ นินตัวนี้ต้องมีสองโลนะครับเนี่ย ก่อนทอดก็น่าจะสองโลกว่าแล้วครับเนี่ยพอทอดมันจะเล็กลง เขาไปคัดมาเลยนะครับตัวใหญ่ๆ เกินสองโลนะครับทอดแล้วมันจะแห้งจะหดลง กำลังเดือดเลยเนี่ย ครับวันนี้ปลาส้มไร้ก้างนะครับ ปกติปลาส้มจะก้างเยอะไม่เป็นปลาจีนครับผม อ๋ออ๋อถ้าในกล่องที่ยังไม่ทอดนี่กล่องละสองร้อยนะครับเอาไปทอดเองนะครับ อ๋อไร้ไร้ก้างเหมือนกัน เย็น สี่สิบบาทนะครับหากินยากนะครับเนี่ยไม่ค่อยมีขาย นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกินแล้วเนี่ย สิบบาทครับผม หากินยากนะเนี่ยไม่ค่อยมีขาย มีราคาถูกนะครับ อ่าเต้าถึงเย็นนะครับแต่เราใส่ทุกอย่างนะไม่รากบัวใบเม็ดแปะกล้วยหรือแห้วนะฮะ อ่าผู้ทรงผู้ซาเราเอาหมดเลยนะครับสี่สิบบาทถือของดีราคาถูกนะครับ หากินยากก็ถามปกติถ้าผมอยากกินกินได้ที่ไหนเขาบอก ขายทุกวันในที่สวนลุมนะฮะ เขาเขามีซุ้มอยู่แล้วก็ไม่รู้นะครับเคยมาประจำไม่รู้อร่อยครับผมหากินยากตัวละสี่ร้อยห้าสิบนะครับมีตัวน่าอยู่ประมาณสองโลนะครับ ข้าวหน้าเป็ดจานละหกสิบบาท นี่บะหมี่เป็ดนะครับ กาชาดนะฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ธันวาคมนะครับนะฮะเรามารอบที่สองถือภาคสองแล้วกันนะครับ วันนั้นเรามาเที่ยวไม่ทั่วเพราะมืดแล้วครับผม ร้านนะฮะมันก็จุ๋มก็จิ๋มน่ารักนะครับเนี่ย อันนี้ขายไงครับเนี่ย
สามห้าสามถาดร้อยจ้า
อ่าสา
มีไข่ มีเผือก มีไข่
ฮะตามที่พ่อค้าบอกเลยครับมีเผือกมีไข่นะครับผม สามห้าสามถาดร้อย
เราแถมโอวัลตินให้ด้วย
สามถาดร้อยครับผม งานกาชาดครับยี่สิบเอ็ดธันวาคมหกเจ็ดนะครับผม พรุ่งนี้ก็มาสุดท้ายแล้วครับ คนเยอะมาก ใช้เวลาทำสี่สิบนาทีนะครับ ชิ้นหนึ่งมีสองไส้นะครับนะครับ อ่านะครับอันนี้ก็มีให้เลือกนะครับเนี่ยนะฮะมะพร้าวอ่อนนะฮะหรือมะพร้าวมะพร้าวอัดแน่น มะพร้าว ข้าวโพดอะไรนะครับ หรือเผือกมะพร้าวอ่อนหรือมัน มันญี่ปุ่นมะพร้าวอ่อนนะครับ ลำไยมะพร้าวอ่อนโอ้เขามีเยอะนะครับ กล้วยทุกคำนะฮะกล้วยมะพร้าวอ่อนนะครับ ชิ้นนึงใช้เวลาสี่สิบนาทีนะครับถ้าอร่อยก็ตามมาที่ที่แม็กเวลูนะครับพัฒนาการนะครับนี่เราลองกินดูอร่อยจริงหรือเปล่า นี่เราเปิดร้อนๆเลยนะครับ มันญี่ปุ่นมะพร้าวอ่อนนะครับดูรสชาติเป็นไง โอเคแต่หอมนะครับมันหอมหอมแต่เอาพระ ความอร่อยไม่รู้แล้วเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ ว่าถ้าอร่อยเนี่ยจะต้องตามไปที่แม็กเวลูพัฒนาการนะครับลองชิมดู นะครับ แต่ไส้เขาแน่นนะฮะยอมรับไส้แน่น หวานมันครับผม วันนี้เราจะชิม ชิ้นที่สองนะครับ แต่หอมครับผมไส้แน่นจริงๆครับผมแน่นหนึบๆเลยครับ ในรสชาติของมะพร้าวอ่อนกับมันญี่ปุ่นนะฮะ แล้วมะพร้าวอ่อนครับผม กล่องเล็กหกสิบนะครับกล่องใหญ่ร้อยนะครับร้านนี้ ไข่ปลาหมึกเยอะมากนะครับเนี่ย นะครับ กุ้งตัวโตๆนะครับดูสดๆนะครับเนี่ยสดน่ากิน เดี๋ยวต้องลองชิมดูนะครับ ยำหอยนางรมนะครับหกสิบบาทนะครับ แต่ไม่รู้ปริมาณเป็นยังไงอ๋อหกสิบบาท มีกระถินนี้ด้วยครับผม
ร้อยหนึ่งยำอะไรนะ
อ๋อต้องเอาหอยหอยประมาณสี่ห้าตัวครับผม อ่าใส่กระเทียมด้วยนะครับ ที่น่ารักนะครับ
ไก่ของเรามาเปล่า
กัมมี่อ่านะฮะหนึบหนับเคี้ยวเพลิน
ถูกต้องนะผมพรุ่งนี้ต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆครับผม
ชิสุกะ อันนี้เหมาะกับเด็กๆนะครับเขาขายเขาขายเขาเขาชั่งกิโลขายเป็นกำนะครับเนี่ย
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีอะไรพิเศษจริงเดี๋ยว เอ็ม ซี เราน่าจะมีการตั้งคำถามเกิดขึ้นนะครับตอนนี้
เป็นเยลลี่ของเด็กกินครับผม
ถูกต้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ขณะพูดอยู่ก็
ร้อยกรัมห้าสิบบาท
หายไปแล้วคนหนึ่งนะผมเพื่อนผมก็ไปแล้วตรงนี้ครับผม
ครับ ขายห่อหมกทะเลนะครับห่อหมกปลาหมึก ห่อใบตองมันจะใบตองจะหอมนะครับเนี่ย ห่อหมกปลาอินทรี สามแท่งร้อยนะครับ เนื้อก็ไม้สิบห้าบาทนะฮะเขาบอก เนื้อย่างน้ำตกนะครับ ไก่แดงโบราณก็ไม้สิบห้าบาทครับเนี่ย รอบแล้วครับโซนในของงานกาชาดนะครับผม ยี่สิบเอ็ดธันวาคมหกเจ็ดครับ ปตทนะครับ อ่าร่วมทำบุญสอยดาวครับผมนะครับ จุดจำหน่ายสลากแล้วฮะแล้วก็ไปสอยดาวใครจะมีดวงหรือเปล่าครับ
เป็นหนังสืออุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าตุ๊กตาต่างๆนี่เลยมาพูดคุยกับโบท็อป
อันนี้ ซุ้มของอ่า ของสภากาชาดไทยนะครับ
เอส เอ Department Store กันด้านนี้ได้ส่วนหนึ่งนะคะมีการนำไปมอบให้กับน้องๆที่ต้องใช้เลยและส่วนหนึ่งเราจะนำมามีการจำหน่ายเป็นสินค้ามือสองคุณภาพดีแบบนี้เพื่อหารายได้นะคะสมทบทุนเข้าสภากาชาดไทยถือว่าเสื้อกางเกงร ผมชุดเดรสค่ะมีให้ทุกท่านสามารถเลือกกันได้
ปลาทองครับผม
ออกงานได้ใส่ชิวๆได้เลยค่ะ วิตามินแน่นๆและหนูดูจากลายแล้ว
โตโยต้าออกงานด้วยนะครับ
อันนี้คือของทานเลย หวานละมุนฉ่ำแน่นอน ดูจากตรงนี้จะสัมผัสเป็นแบบเนื้อบางเนื้อบางๆเนื้อแน่นๆ หวานฉ่ำ
ว่าว ดูงานว่าวฮะว่าวไทยครับผม
ไซส์ M คือตัวเล็กคนละตัว ตัวเล็กหาเก้าอี้ไปวางโต๊ะโน้น ไปต่อที่หมายเลขตัวต่อไป หมายเลขตัวต่อไปรวงขึ้นมาที่ยี่สิบเก้า หมายเลขยี่สิบเก้า หมายเลขยี่สิบเก้า ไปต่อที่หมายเลขตัวต่อไปนะรวงขึ้นมาที่หมายเลขสิบเก้า